ผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นประธานเนาะ นั่งใกล้หมู่มาได้ดิ เป็นที่ตื่นๆ มาดิ
ไปนั่งรอเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน
ทุกคนพร้อมแล้วก็เตรียมตัวไหว้พระรับศีลพร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ แม่จำศีลกล่าวคำบวชก่อน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สั สัมมาสัมพุทธัสสะ เยขาหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิตัง ภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ ปัพพัชชัง มัง ภันเต สังโฆ ธาเรตุ อัจฉาตุ ปานุเปตัง สรณังคัจฉามิ
อาราธนาศีลพร้อมกัน Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อธัมมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัตตคีตวาติกปิสุปรัตนะมาลาคันทวิเลปานะธารณะบันนะวิภูสดัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิกาวิสุปรัสนามาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสัม ทิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ
สีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปตั้งอกตั้งใจถวายภัตตาหารพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยาน
จิตุปัจจยานิ
สัปปริวาราน
สัปปริวารานิ
ิ สีละวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สีละวันโต
สีลวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยาน
จ
ิ
ตุปัจจยานิ
สัปปริวาราน
สัปิปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระคุณเจ้า
แด่พระคุณเจ้า
ขอพระคุณเจ้าจงรับ
ขอพระคุณเจ้าจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับ้ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้ารับแล้ว
ถ้ารับแล้ว
ก็ขอให้เกิดประโยชน์
ก็ขอให้เกิดประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพ เจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูบาและอาจารย์
ครูบาและอาจารย์
ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลละนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ อนุโมทนาบุญนำเด้อ ไปนั่งอยู่กุฏิอาจารย์เด้อ นั่งดีไหม เอาไปกุฏิเลยก็ได้น้ำที่ลงครัวก็ หลายแล้ว อยากที่บอกเล่ามันก็บอกออกแค่เพีย โอ้ยมันมาแตะปาใดโคกใดน้อนี่น้อมันหลงมาจังใดนี่ มาถึกหม่องคักเนาะ พุ่นน่ะเบิ่งนางฟ้าเขานั่งแน่พุ่นน่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยเงียบพุ่นน่ะ ว่ามัน หลงมาตั้งแต่โคกแถวลพบุรีพุ่นแหม อนุโมทนาบุญ กับญาติโยมเด้อที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันออกพรรษา พวกเรากันก็มี น้อยๆน้อยๆก็ดีแล้วล่ะที่เอามาทำบุญมาให้ทาน รักษาศีลในวันออกพรรษา ก็เป็นการสร้างคุณงามความดีให้กับจิตกับใจตัวเองนี่ละเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งนี่ละบุญ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายดอกทำอยู่แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วมันก็มีความสุขแล้วบ่ต้องไป เกลิกคือยัง บ้านคือยังเมืองเขาถอนั่นก็บอกตรงๆก็คือพากันเฮ็ดผิดมาหมดนั่นล่ะแต่ว่าบ่มีคนแนะนำบ่มีคนพาบอกแนะนำพาเฮ็ดมันก็เลยผิดผิดก็เลยผิดมาเรื่อยๆแต่มันก็บ่ผิดดอกมันก็ถือกันล่ะถือสำหรับบางคน บางคนเขาเข้าถึงธรรมมองเห็นธรรมมองเห็นบุญเห็นบาปเขาก็จะรู้ ด้วยตัวเองนั่นล่ะว่า สิ่งไหนมันเป็นบุญ สิ่งไหนมันเป็นบาป สิ่งไหน แต่ว่าก็จั่งว่านั่นล่ะ ก็พยายามเปิดธรรมะให้ฟังให้เข้าใจ ให้ลึกซึ้งเอาไว้ สิ่งที่มันถูก สิ่งที่มันบ่ถูก การทำบุญ การทำบุญก็ทำอยู่แค่นี้ล่ะ นี่ทำง่ายๆ นี่แค่บุญมหาศาลเด้นี่ อยู่ด้วยความสงบความเรียบร้อย แค่นี้ นี่แหละคือบุญ มันก็เป็นสิทธิ์ของไผของมันนั่นล่ะ แล้วแต่จิตอันบริสุทธิ์ของเราที่ทำ มันบ่ต้องทำหยังมากมายดอก แล้วก็สิบอกบุญไว้ล่วงหน้าแหน่เด้อ วันที่ 5 วันที่ 5 ก็มาร่วมทำบุญแหน่เด้อ วันลอยกระทง ก็ยังบ่ทันฮู้ดอกว่าสิเฮ็ดผ้าป่าหรือสิเฮ็ดกฐิน ก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ ฮอดวันที่ 3 ก่อนจั่งค่อยสิตัดสินใจ วันที่ 3 ที่ 4 วันที่ 3 ที่ 4 วันที่ 5 จั่งค่อยทอด จักสิเป็นผ้าป่า จักสิเป็นกฐินก็บ่ทันฮู้ เหลือเวลาจัก 3 มื้อ จั่งค่อยสิตัดสินใจ วันที่ 3 เพราะว่ากำหนดเขตวันที่ 2 เราติดงานอยู่ งานหลายคักเลย จักสิไปทางใด เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ละ มื้อนี้ก็เริ่มไปออกพรรษาแล้ว ไปอุโบสถ มื้ออื่นก็สิไป โอ้ย ไปไกลอยู่ดอก ไปปีน้อยอยู่ ไปไกลเติบอยู่ มื้ออื่นก็สิไปประโคนชัยอีก วันที่ 12 นี่ก็ยังคาราคาซังอยู่ สี่งานติดกัน จักสิไปทางใด ตัดสินใจเจ้าของบ่ทันถืก อันนี้บอกซื่อๆ ดอกเด้อ บอกซื่อๆ ดอก ยังบ่ทันฮู้ว่าสิไปทางใดอยู่ มันเป็นเรื่องอนาคต คือสิบ่มีหยังดอกเนาะ ช่วงนี้เนาะ พอดีนั่นแหละ แต่เช้าแน่ก็จะได้ ลางคาก็ไปตักบาตรเทโวเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ จั่งใดก็แวะมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งแหน่เด้อ เงียบคือจั่งหยังนี่เด้ อยู่นี่ เงียบ เงียบ คึกคื้นแต่เวลาน้ำแห้งนะ น้ำแห้งเต็มบ่ออยู่ ช่วงน้ำแห้ง แต่โคกโคกอยู่ คนเด้ คน เพราะว่าแต่ยามคืนบ่แห้งจักเทื่อ ยามคืนก็เต็มหมดคืน อยู่กันได้เด้ ช่วงน้ำเหลือน้อยๆ นั่น เอ้า บ่มีหยังดอกเนาะ รับพรแล้วเนาะ ลางคามีธุระไปไสมาไสอยู่ อาจารย์ก็จะไปวัดป่าร่วมใจคือกันมื้อนี้ เอาตั้งใจรับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พุทโธ ภะนะโด ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ดา สะ เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง รัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยะถา ยะตุปะปัชชะติ อิติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุ เต
สวัสดี